ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนครพนม ได้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาช่างซ่อมบำรุงรถยนต์ ระดับหนึ่ง แก่นักศึกษาระดับ ปวส สอง สาขาวิชาช่างยนต์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยนครพนม ณ ศูนย์ประเมินความรู้ความสามารถตามมาตรา ยี่สิบหกทับสี่ วงเล็บสอง คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยนครพนม ในการดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ในสาขาช่างซ่อมบำรุงรถยนต์ระดับหนึ่ง เป็นการดำเนินการภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อเป็นการวัดทักษะความรู้ความสามารถของนักศึกษาระดับ ปวส สอง สาขาวิชาช่างยนต์ที่จะสำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เป็นไปตามมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติตามกฎหมายกระทรวงแรงงาน เมื่อนักศึกษาผ่านการทดสอบจะได้รับใบรับรองเป็นผู้ประเมินผ่านการทดสอบ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการสมัครงาน และจะได้รับอัตราค่าแรงเพิ่มขึ้นตามที่กฎหมายกระทรวงแรงงานกำหนด
มีการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับสาขาวิชาช่างบำรุงรักษารถยนต์นะครับโดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนครพนมนะครับซึ่งในส่วนของการที่นักศึกษานะครับได้ผ่านการทดสอบในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการยืนยันว่านักศึกษาของเรานั้นมีมาตรฐานเทียบเท่ากับสากลนะครับโดยที่มีศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานนะครับเป็นผู้รับรองซึ่งในส่วนของคุณวุฒินะครับหรือเกียรติบัตรนะครับที่ได้จากการอบรมในครั้งนี้นะครับสามารถที่จะนำไปนะครับใช้ในการประกอบการสมัครงานนะครับการไปยืนยันรับรองว่าบุคคลนั้นนะครับมีความสามารถเทียบเท่านะครับตามมาตรฐานของฝีมือแรงงานแห่งชาติ
การดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะครับก็เป็นการดำเนินงานภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานชาติก็เป็นการ วัดทักษะค่าความรู้ประสบการณ์ทักษะฝีมือของกลุ่มแรงงานใหม่ของกลุ่มนักศึกษาอย่างอย่างเช่นในโอกาสครั้งนี้ก็เป็นการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานของนักศึกษาชั้นปีสุดท้ายของสาขาวิชาช่างยนต์นะครับก็เป็นการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานชาติสาขาช่างบำรุงรักษารถยนต์ระดับหนึ่งมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ศึกษาได้มีโอกาสได้พัฒนาทักษะทั้งด้านความรู้แล้วก็ทักษะทั้งด้านฝีมือให้ได้ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน
สุรศักดิ์ เข็มปัญญา ไอเช็ค เอ็น พี ยู News รายงาน